สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาแกงกะหล่ำใส่จิ้นงัวเนาะ จิ้นงัวนี่ป้าดาวเอาแกงอ่อมเรียบร้อยละ แล้วก็ตักออกไว้อีกอะก็ใจน้ำพริกแกงเผ็ดนะเจ้า อันน้ำพริกใส่หำน้อยหนึ่งเนาะ ป้าดาวต้มเนื้อให้มันสุกอย่างก่อนอีกอะมันจะได้ต้มเหมือนเนาะ แกงอ่อมนั่นแหละป้าดาวตักเอาไว้ เอามาใส่แกงกะหล่ำอร่อยเจ้า ไปเจ้า เดี๋ยวป้าดาวจะซอยกะหล่ำก่อนเนาะ ใส่น้ำมันไปนิดหนึ่งเจ้า เอาคั่วพริกเนาะ พริกก็เอาแต้วน้ำก่อน มันอยู่ในตู้เย็นมันแข็ง ป้าดาวจะใจอันเนื้อวัวเนาะ ที่เอาแกงอ่อมนั่นแหละ ป้าดาวตักไว้ แล้วก็เอาพริกมาใส่หำน้อยหนึ่งใจน้ำพริกแกงเผ็ดเนาะ จะใส่บ่เยอะเจ้าพริก เพราะว่าอันแกงกะหล่ำนี่มันแบบแป้พริก ตักเนื้อแกงอ่อมเขาใส่ประมาณสักร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยเจ้า ขีดครึ่งเนาะ แกงผักกะหล่ำนี่บอกควรให้ ใส่พริกเยอะเถอะ เพราะว่ากะหล่ำมันแบบแป้พริก ในบ้านถ้ามีละอ่อน มีผู้สูงอายุเจ้าที่เปิ้นกินได้อะเนาะ เดี๋ยวละอ่อนมันจะเผ็ดอีกอะ อย่างคนใหญ่เขาเอามากับพริกทีหลังได้นี่ บ่เยอะ เนี่ยหาว่าแกงอันใส่พริกไว้เยอะต่อน้ำแดงเต็มเนี่ย ถ้าไผ่สอบปลาล่าก็เอาปลาล่าใส่เจ้า ก็เดี๋ยวป้าดาวก็จะใส่สักน้อยหนึ่ง ป้าดาวก็ใจปลาล่าบ้านเฮานั่นแหละ ซื้อมากระปุกหนึ่งเนาะ ปลาล่าปลากระดี ปลาล้าปลากระดี กาพันท้ายนรสิงห์ ยี่ห้อนี่บะขาวเจ้า นี่เหรอ บ่ได้โฆษณานะแต่ยี่ห้อนี่บะขาว กาพันท้ายนรสิงห์เนี่ย เปิ่นเอามาขายประเทศนอกกระปุกหนึ่งกระบาลร้อยปลายนะเจ้าเนี่ย ป้าดาวบ่ได้เอาแยมันใส่เนาะป้าดาวก็จะขอเอาเศษหน้ามันใส่อีกนะเพราะว่าใส่บ่เยอะเนี่ย เศษหน้ามัน ตัวมันมาใส่เจ้าตัวมันต้องลากก่อนเนาะใส่แค่นี้แหละ โอ้ใส่แค่นี้มันก็เหม็นนะเจ้านี่ ใส่เลย ใจมือเจ้าเวลาเทเขาใส่ ปลาดาวซอยกะหล่ำหย่อยเนาะเพราะว่าต้องใจจ้อนตักกินมันจะได้เอามือเจ้า จะซอยกะหล่ำยาวก็บ่ได้ เดี๋ยวมันจะอันย่อยจ้อน ต้องหั่นหมกพอดีอะ ความยาวนั่นนะ แต่ความใหญ่ความน้อยนี่แล้วแต่ชอบนะเจ้า ซอยกะหล่ำนั่นนะ คนอันเปิ่นจะมาอันทาสีหลังบ้านป้าดาวเนี่ย ตึกเนี่ยกะ เปิ่นล้อมมาตั้งแต่อันเดือนสิบสองแล้วเหรอ ล้อมตึกนี่นะ เปิ่นจะทาสีพ่นสีเจ้า เปิ่นทำทุกห้องเลยเนาะ เจ้าของตึกเนี่ยกะ พอเปิ่นมาเก็บอัน หลังบ้านป้าดาวจนหลงลึงไงเปิ่นเก็บขึ้นไปไว้บนดาดฟ้าบน แล้วป้าดาวก็ต้องเอาพวกผักอะเจ้า ผักที่ป้าดาวปลูกอ่ะป้าดาวต้องเอามาไว้ในห้องนี่ตอนนี้นะห้องครัวนี่นะ เดี๋ยวจะถ่ายเอาลงคลิปให้ดูบ่เจือนั่นนะ อยู่ในที่ตัดที่ป้าดาวทำกับข้าวนี่นี่ ช่วงดังหลังป้าดาวเนี่ย แปลว่าน้ำนี่ เย็นขนาดเลยนะ ขนาดน้ำหม้อแกงเดือดบดบดนะป้าดาวเอาเอาผักเขาใส่เนี่ย โอ้มันยังนานเดือดเลย อากาศที่เย็นขนาดเลย แกงกะหล่ำเจ้า แกงล่มๆหน่อยจะอร่อย ล่มๆก็หมายถึงว่า แกงให้มันแบบยุบตัวน้อยนะ <coughs> มันก็แล้วแต่สอบเนาะ สูตรไผ่สูตรมันนะเนาะ แกงใส่จิ้นหยังก็อร่อย ใส่จิ้นหมูก็อร่อย ป้าดาวแกงบ่อยนะ แต่ป้าดาวบ่ล่ำเอาลงเนาะ แต่พอดีมีกะหล่ำมีแกงอ่อมอยู่นี่อีกอะ กลนเข้าไปเจ้า <laughs> เนี่ย มามีจิ้นเลยค่ะนะ จิ้นแค่ขีดครึ่ง คิดว่าขีดเกิงนะ กลนให้มันยุบตัว ขอปรุงรสด้วยเกลือเนาะ ประมาณจ้อนซาเจ้า เออออมผงชูรสที่มันจะได้แบบไข่ออกเนาะ ปลาดาวอันล่างวันนั้นนี่ไง ผงชูรสแล้วแต่สอบเจ้า ทีนี้ป้าดาวก็จะเอาบักแคนใส่ไปเนาะ มะแคนแม่แคนค่ะ แกงกะหล่ำใส่มะแคนเจ้า แกงกะหล่ำใส่จิ้นงัวอร่อย โรยด้วยผักป้อมใบหอมเนาะ เทใส่เลย ทำกันดูเจ้า แกงกะหล่ำถ้าใส่หมักแคนน่ะอร่อยนะ <coughs> จะใส่จิ้นหมูก็ได้ ก็เดี๋ยวผมสักมื้อก่อนนะถ้าใส่จิ้นหมูป้าดาวก็จะแกงให้ดูผมเนาะ <coughs> แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าแกงกะหล่ำเนาะขอโทษนะเจ้าป้าดาวเก็บกระถางดอกไม้ต้นไม้มาไว้ในบ้านเนาะก็เอาเลี้ยงไว้ที่อ่านข้างฝายก็มันก็เห็นหม้อดอกเนาะ เป็นหยังเจ้ามันตีมันจำเป็น ทำกันดูเจ้าแกงกะหล่ำเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปักกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ